ที่นี่ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ได้คัดเลือกตำบลป่าซางเป็นตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณ 2566 ตำบลป่าซางแบ่งเขตการปกครองเป็น 16 หมู่บ้าน มีเนื้อที่โดยรวมประมาณ 87.06 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรอาศัยอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด 7,205 คน 2,497 ครัวเรือน มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบระหว่างภูเขา สูงกว่าระดับน้ำทะเลโดยประมาณ 420 เมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตร ทำไร่ ทำนา ทำสวน ส่วนมากใช้ภาษาพื้นเมืองในการสื่อสารในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตำบลป่าซางมีกลุ่มองค์กรและเครือข่ายแหล่งเงินทุนต่างๆในพื้นที่ เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแม่ของแผ่นดิน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนหมู่บ้าน และกองทุนอื่นๆ ตำบลป่าซางมีแผนปฏิบัติการในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง และตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีการจัดประชุมเพื่อทำแผนพัฒนาตำบลป่าซาง และนำเทคโนโลยีมาใช้ เช่น การใช้โปรแกรม CIA ในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำระบบข้อมูลชุมชน แยกแยะประเด็นปัญหา และนำแผนไปปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาชุมชน เพื่อยกระดับการแก้ไขปัญหาชุมชน จนสำเร็จเป็นรูปธรรม ทั้งมิติการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ส่งเสริมการทำแนวกันไฟ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มิติด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เช่น ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว เพื่อไว้บริโภคในครัวเรือน และประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าซาง ได้ดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นวิถีชีวิต